มันวิ่งเกินนะอืม เคมีภัณฑ์อ่าอ่าของคุณพี่วันไม่เขาไม่ได้ที่แล้วก็เงินก็ถูกเชิดไปหมดแล้วแล้วก็ นะกันอยู่เนี่ยเนี่ยที่ว่าไม่ยอมให้สร้างกันเนี่ยอันนี้แหละนะครับ ไม่ได้นะมีข้อบกพร่องนะอ่ามีข้อบกพร่องก็ไม่ผ่านจบเลยนะถ้ามีข้อบกพร่องแก้ไม่ได้อ้าวนี่เนี่ยร่วมใจเนี่ยผมก็งงเนี่ยสหกรณ์เคหสถาน อ่า อ่าข้อบกพร่องนะ เพิ่มขึ้น สอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจแก่สหกรณ์ สาม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการองค์กร การมีความการควบคุมภายในที่ดี สี่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานลดข้อบกพร่องในสหกรณ์ผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาประกอบด้วย ข้าราชการสำนักงาน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการจำนวน สามสิบ คน ข้าราชการพนักงานราชการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จำนวน ยี่สิบ คน
หัวหน้า สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ สมุทรปราการ ท่านผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้ง ท่านผู้อำนวยการกลุ่มสองหนึ่งผู้สอบแล้วก็หัวหน้าฝ่าย แล้วก็ผู้สอบบัญชีทุกท่าน วันนี้เปิดโครงการ ร่วมกับท่านหัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สมุทรปราการ ก่อน มีนโยบายที่จะพัฒนาสหกรณ์ ให้มีระดับ อยู่ที่ตำรุ นะครับอยู่ที่ตำรุเนี่ย เราอยู่กัน ถ้าผม จำไม่ผิดนะครับก็ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดมาอยู่ก่อน นะครับผมมาอยู่ตอนนั้นก็คือสร้างนะครับโดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดมาอยู่ก่อน แล้ว สำนักงานตรวจบัญชีที่เราอยู่ทุกวันนี้ เป็นพื้นที่แปลงเดียวแปลงเดียวกันเป็นสี่เหลี่ยม นะครับท่านสำนักงานตรวจบัญชีก็โชคดีหน่อยครับ
สำนักงานสมุทรปราการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์สมุทรปราการอยู่ด้านหน้าสำนักงานสหกรณ์อยู่สหกรณ์จังหวัดอยู่ข้างในนะคะ แล้วสอง
เชิงปฏิบัติการเพื่อยกระดับชั้นและขอให้การสัมมนาครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการต่อไปครับ
ผมถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ ขออนุญาตตรงนี้นะครับ อันนี้ได้แน่นอน หนึ่งสอง